Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำเมนู แกงแคนะคะ แกงแคใส่ไก่ ใส่ถั่วเน่านะคะ แกงแค ใส่ไก่ใส่ถั่วเน่า นี่เป็น เราก็ ดัดแปลงจากสูตรทางเหนือนะคะ ค่ะ แต่ว่าน้ำพริกแกงแคเนี่ยคือเราไปซื้อมานะคะเพื่อนๆเราไม่ได้ตำเองนะวันนี้นะ เราไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้สำหรับแกงแคในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เครื่องแกงเราไปซื้อมานะคะ เป็นเครื่องแกงแคนะคะ นี่ ซื้อมาก็มีเนื้อหน้าอกไก่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปหน่อยนะคะ ผักมันเยอะเราก็ใส่เนื้อลงไปด้วย นะคะ จะได้มีเนื้อสัตว์หน่อยผักนี่มีเยอะแยะเลยค่ะ ผักทั้งที่บ้านเองแล้วก็ซื้อมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดขอน ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีเห็ดนางรมนี่ มะระขี้นก ใบชะพลู ชะอม ต้นหอมถั่ว นะคะ มะเขือ นี่คือผักที่เรา จะใส่ในแกงวันนี้นะ แล้วก็มีถั่วเน่า ดอกงิ้ว นี่ดอกงิ้วก็จะใส่นะ นี่นะคะ ใส่ไปนิดหน่อยดอกงิ้วนะคะ แล้วปรุงรสด้วยปลาร้าค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำ เสร็จแล้วเราไปตามชมนะคะเพื่อนๆ ว่า เราจะทำแกงแควันนี้ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะ เดี๋ยวปรับกล้องให้เพื่อนๆจะได้เห็นนะ ว่า เราจะทำแกงแคเริ่มต้นตรงไหนเนาะ อันนี้ก็ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเนาะเราจะเอาไก่ลงไป คั่วไก่ก่อนนะคะเพื่อน นี่ คั่วไก่แห้งๆก่อน เราคั่วไก่นี่เราจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงคั่วไก่ไปด้วยมันจะได้หอมๆนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ นี่น้ำปลานะ นี่ น้ำปลาลงไปคั่วด้วย ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนเนี่ย นะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเครื่องแกงแค ใส่ลงไปเลย นี่ คั่วไปกับไก่ หอมแล้วค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะเพื่อนๆนี่ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปแล้ว เราก็จะใส่ถั่วเน่าลงไปนะเพื่อนๆเนาะ ใส่ถั่วเน่าลงไป นี่ค่ะถั่วเน่านะคะ ซื้อมา นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ เป็นถั่วเน่า ใส่ลงไป สองแผ่นนี่ ใส่ไปทั้งสองแผ่น จริงๆแล้วมันต้องเอาไปโขลก แต่ว่าเราต้มไป ต้มให้มันละลาย เราก็จะปิดฝาไว้ให้ถั่วเน่ามันละลาย เดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาดูนะคะ กลิ่นของน้ำแกงเราก็ออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะ เดือดฟุ่มฟอง เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ จะใส่ ดอกงิ้วนี่ลงไปก่อนนะคะนี่นะ ดอกงิ้วนี่มันเป็นของแห้งใช่ไหมมันจะ สุกยากนิดนึงเราก็ใส่ลงไป ให้มันออกกลิ่น นี่ใส่ไปแล้ว อุ้ยหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องอร่อยแน่นอน เพราะกลิ่นบ่งบอกความอร่อย เราจะปล่อยให้ ดอกงิ้วมันตุ๋นไปจนนิ่มสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราก็มาตาม จ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เราเอาดอกงิ้วใส่ลงไปนุ่น อุ้ยบานแล้วค่ะ บานแล้วบานแล้ว สวยงาม จากนั้นเราก็จะใส่ผักนะคะผักอันไหนที่สุกยากเราใส่ลงไปก่อนนะคะมะระมะเขือถั่วนี่เราใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ เอาที่มันสุกยากๆลงไปก่อน ทูนเราก็หามาจากรอบบ้านเนี่ยนะต้นทูน นี่ เป็นไง หน้าตา เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยงามแล้ว วันนี้เราก็จะปล่อยให้ น้ำแกงเดือดจนผักนิ่มนะคะ ค่ะ ประมาณ5หรือ10นาทีเดี๋ยวเรากลับ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาดูแกงเนาะ นี่ เราก็ จะใส่เห็ดลงไปนะคะเพื่อนๆนี่เห็ดมันสุกไวเนาะเราก็ใส่ลงไปทีหลัง แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยปรุงรสเพราะว่าเห็ดมันจะพาให้จืด ให้น้ำแกงจืดนิดนึงเดี๋ยวเราก็ จะปรุงรสนะคะ ให้เห็ดนิ่มก่อน ใครที่ไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่มะระก็ได้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องเอามะระแต่นี่มะระก็ออกขมนิดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสนะคะเพื่อนๆ ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง รอให้น้ำแกงเดือดนะคะ รสชาติแกงก็จะออกขมนิดๆนะคะเพื่อนๆ ออกขมรสชาติมะระนะคะ นี่เราก็จะปรุงรสก็เดี๋ยวเราใส่ กะปินะคะ ใช้กะปิปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ใส่กะปิลงไปประมาณนี้นะ ช้อนหนึ่ง ช้อน นี่ใส่ลงไป ก็ทำให้มันละลายก่อนนะคะเพื่อนๆนี่นะ ใช้กะปิแล้วมันก็จะหอมอร่อย ต้องเป็นกะปิแกงนะคะเพื่อนๆ กะปิเนี่ยมันจะมีทั้งกะปิแกงแล้วก็กะปิที่ไว้สำหรับตำน้ำพริกนะคะ เราก็เลือกเป็นกะปิแกงนะ สุกแล้วเพื่อนๆ หอม หอมแล้ว แล้วก็ จะเติมด้วยปลาร้า นิดนึงนะคะ ใส่ปลาร้า ไปหน่อย นี่ใส่ปลาร้าลงไป โอ้นัวมาก ก็มาชิมรสนะคะ มาชิมก่อนนะคะเพื่อนๆ อร่อย น่าจะมีผงนัวสักหน่อย อร่อยเวอร์ ใส่ผงนัวนิดนึงผงนัว นี่ ชอบนัวหลายก็ใส่หลาย แล้ว รอให้เดือดนะคะเพื่อนรอให้เดือดเดือดแล้ว รอให้เดือดแป๊บหนึ่ง เราก็จะใส่ผักชะอมต้นหอม เพื่อเพิ่มกลิ่นนะคะ แล้วก็ใบชะพลู นะคะ อร่อย นี่นะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูแกงแค ใส่ถั่วเน่าดอกงิ้ว นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้เราทำคลิปต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ สำหรับเมนู แกงแคใส่ถั่วเน่า เมนูนี้ก็สมบูรณ์แล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆคลิปหน้าคลิปนี้ก็ ขอลาไป เสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะไปค่ะนี่ สุดท้ายของนางเอกก็คือใบชะพลู นะคะแล้วก็ชะอมนะคะ ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่มาแล้ว กลิ่นหอมรำจวนรันใจ หอมมาก เรียบร้อย แกงแควันนี้อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะเพื่อนๆรสชาติอร่อยจริงๆนัวมากเลย ถ้าเพื่อนๆทำนะคะปรุงรสนี่เราเอากะปิลงไปปรุงนะ เคล็ดลับอร่อย เสร็จแล้ว ไปแล้วนะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, Okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Da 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 da.